อัลฮัมดุลิลละห์มาพบพวกเราอีกทีรวมพลคนรักวิทยุ มาฟังพวกเราทุกวัน ตั้งแต่ตื่นนอน จนกระทั่งนอนอีกที อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ค่ะก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังสู่รายการท่องเที่ยวการศึกษากับพวกเราสองคนนะคะ ดิฉันนางสาวฮุสนาเจฮะค่ะ
ค่ะดิฉันนางสาวอัสมาละมะดอค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังสู่ช่วงเวลาดีๆ กับรายการท่องเที่ยวการศึกษาอีกครั้งนะคะ และเวลา 17:00 น. โดยประมาณนะคะ ค่ะ และคลื่นวิทยุความถี่ 90.25 เมกะเฮิรตซ์มหาวิทยาลัยฟาฏอนีค่ะ ค่ะณว่าก็วันนี้นะคะประเด็นที่เราจะมาพูดคุยในรายการท่องเที่ยวการศึกษานะคะ เป็นประเด็นที่สังคมไทยตอนนี้เนี่ยจะต้องเร่งแก้ไขปัญหา และตระหนักถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับเยาวชนไทยใช่ไหมคะกะมะ
ใช่ค่ะ นะคะ วันนี้นะคะเป็นประเด็นที่จะพูดถึงนะคะเกี่ยวกับปัญหาการศึกษาไทยและเยาวชนไทยค่ะ
ค่ะก็คือ ประเด็นที่เราจะพูดถึงวันนี้ก็จะเป็นการมอบหมายงานหรือว่าการบ้านให้กับนักเรียนนะคะ ซึ่งเป็นปัญหาหลักที่เกิดขึ้นที่สังคมไทยเนี่ยจะต้องเร่งแก้ไขไม่ว่าจะเป็นการบ้านเยอะเกินไป หรือว่าการบ้านยากเกินไป นี่จะเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้นักเรียนเนี่ยเกิดภาวะความเครียดใช่ไหมคะกะมะ
ใช่ค่ะ
แล้วกะมะมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะกับการที่คุณครูเนี่ยให้การบ้านเยอะค่ะ
อ๋อค่ะ กับปัญหาที่ได้เกิดปัจจุบันนะคะจะเห็นว่านักเรียนเนี่ยเครียดกับการเรียนมากเกินไปนะคะส่วนหนึ่งคือเกิดมาจากคุณครูเนี่ยให้การบ้านเยอะแก่นักเรียนเกินไปนะคะการที่จะให้การบ้านเยอะเนี่ยมันเป็นสิ่งเราจะต้องดูด้วยนะคะว่านักเรียนเนี่ยมีความสามารถเพียงเท่าไหนนะคะเราจะต้องให้การบ้านให้เหมาะให้พอเหมาะกับนักเรียนเท่านั้นเองค่ะ
ค่ะนี่ก็คือการให้การบ้านเยอะของครูนะคะมันก็ไม่เหมาะสมเช่นกันนะคะเพราะว่าเด็กเนี่ยอาจจะไม่มีเวลาไม่เพียงพอที่จะเคลียร์ได้ในเวลาที่กำหนดไว้นะคะหรือว่าให้การบ้านที่ยากเนี่ยก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้พวกเขาเนี่ยลอกกันใช่ไหมคะกะมะแล้วกะมะคิดมีความคิดยังไงกับการลอกการบ้านของเด็กนักเรียนที่เกิดขึ้นโดยส่วนใหญ่ในโรงเรียนบ้างคะ
ค่ะสาเหตุเกิดจากการลอกกันนะคะหนึ่งอาจจะไม่ค่อยมีเวลาสองก็คืออาจจะไม่ค่อยมีเวลาในการศึกษาสองก็คือจะไม่เข้าใจในประเด็นที่จะทำแล้วก็สามก็คือ การที่เราเคยชินกับการทำอย่างนี้แล้วค่ะ
ยาก อ๋อก็คือกะมะกำลังจะพูดว่าเด็กเกิดความเคยชินว่าฉันไม่อยากทำเองดีกว่าเดี๋ยวค่อยลอกของเพื่อนที่เก่งๆใช่ไหมคะกะมะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็วันนี้นะคะเราก็มีแขกรับเชิญพิเศษสองท่านนะคะที่จะมาให้ความรู้แลกเปลี่ยนข้อมูลนะคะเกี่ยวกับประเด็นการศึกษา ที่เกิดขึ้นปัญหาตอนนี้ก็คือ ทำอย่างไรให้เยาวชนไทยของเราเนี่ยปรับระบบการศึกษาให้สอดคล้องกับ กับปัญหาทำอย่างไรให้ปัญหาเนี่ยที่มีอยู่เนี่ยลดน้อยลงใช่ไหมคะกะมะ
ใช่ค่ะ
ค่ะก็แน่นอนนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเรามาทำความรู้จักแขกรับเชิญพิเศษทั้งสองท่านให้ท่านผู้ฟังได้รู้จักได้เลยค่ะเชิญค่ะคนแรกค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ค่ะ
ดิฉันนางสาวอาฟิฟะห์ สามะอาลีค่ะ
ค่ะท่านที่สองล่ะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ส่วนดิฉันนะคะนางสาวฮุสนาปูเต้ค่ะ
ค่ะก็แขกพิเศษทั้งสองท่านนี้นะคะก็จะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้ข้อมูลในเรื่องปัญหาประเด็นหลักเยาวชนกับการศึกษาไทยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะก็กลับมาคะวันนี้เรามีปัญหาคาใจอะไรบ้างคะที่เราจะมาพูดคุยกับแขกพิเศษทั้งสองท่านค่ะ
ค่ะ ค่ะ นะคะจะเห็นว่าในสังคมปัจจุบันไทยนะคะการศึกษาของไทยเนี่ย ถือว่าเป็นการศึกษาที่ย่อแย่มากนะคะถือว่าเป็นอันดับที่8ของอาเซียนเลยนะคะค่ะในเมื่อเราเชิญแขกพิเศษทั้งสองท่านนะคะเราขออนุญาตถามคุณอาบิฟ้านะคะจะถามว่าได้มีการประชุมหารือการปฏิรูปหลักสูตรแกนกลางเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อไหร่คะ
เมื่อวันที่ 29 มกราคม เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เปิดเผยภายหลังการประชุมผู้บริหารสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ว่าที่ประชุมได้หารือในเรื่องการปฏิรูปหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พ.ศ. 2551 ค่ะ
นะคะเมื่ออย่างที่คุณฮาฟิฟ้าได้พูดไปแล้วนะคะก่อนหน้านี้ว่าเราได้มีการประชุมมาแล้วนะคะในปีพ.ศ. 2551 นะคะ ค่ะค่ะแล้วก็เราขออนุญาตถามคนที่สองนะคะท่านฮุสนาปุเต้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะจะถามว่าในเมื่อเรามีการประชุมแล้วเนี่ย ในการประชุมของเราเนี่ยมีประเด็นไหนคะที่เป็นประเด็นที่เน้นที่สุดค่ะ
ก็จะเน้นการบูรณาการทั้งเนื้อหา เวลาเรียน การวัดและประเมินผล ตลอดจนการบ้านที่ต้องมีการบูรณาการทุกกลุ่มสาระวิชาค่ะ และจะต้องลด ภาระงานของนักเรียนด้วยค่ะ เพราะที่ผ่านมานั้นพบว่าเด็กไทยต้องทำการบ้านเยอะมากค่ะ ทำให้เด็กนั้นเกิดความเครียดค่ะ
ใช่ค่ะแน่นอนนะคะจะเห็นว่าเด็กไทยเนี่ยเครียดมากนะคะเนื่องมาจากส่วนหนึ่งก็คือมีงานเยอะแล้วก็คุณครูเนี่ยสั่งการบ้านเยอะนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะนะคะเดี๋ยวก็ขอมาถามคุณอาฟิฟ้าอีกครั้งหนึ่งนะคะค่ะเมื่อเรามีการประชุมแล้ว เราเนี่ยจะเริ่มใช้หลักสูตรแกนกลางนี้เมื่อไหร่คะ
จะเริ่มใช้ตั้งแต่ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2556 เป็นต้นไป เด็กไทยในทุกคนในทุกระดับชั้นจะมีภาระการเรียนในห้องเรียนลดน้อยลง และจะมีโอกาสการเรียนรู้ รวมถึงการทำกิจกรรมนอกห้องเรียน มากขึ้น ส่วนการบ้านและโครงงานที่ครูมอบให้จะมีการบูรณาการในทุกกลุ่มสาระวิชา ขณะที่การวัดและประเมินผลการสอบเท่าที่จำเป็น และเหมาะสมกับช่วงวัยเท่านั้นค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะนะคะ ก็อย่างที่คุณอาฟิฟ้าได้พูดไปแล้วนะคะก่อนหน้านี้นะคะเรามีการพัฒนาตั้งแต่ปี 2556 นะคะนะคะได้นะคะ
ค่ะ
หาได้นามีอะไรข้องใจจะถามหรือเปล่าคะ
อ๋อค่ะก็อยากจะถามกาฮุสนานะคะว่า
ค่ะ
ถ้าสมมติผู้ปกครอง พ่อแม่หรือว่าเยาวชนนะคะมีปัญหาเกี่ยวกับ การศึกษาหรือว่าหลักสูตรระบบการศึกษาไทยเนี่ยเราสามารถร้องเรียนไปยังองค์กรใดบ้างคะเพราะว่าแน่นอนนะคะยังมีท่านผู้ฟังอีกหลายท่านที่ยังไม่ทราบข้อมูลณจุดๆนี้นะคะว่ามีองค์กรที่มีได้สามารถเรียกร้องได้ด้วยเหรอใช่ไหมคะ ตอนนี้เนี่ยก็คิดเลยนะคะว่าบางครั้งเนี่ยกะมาก็อาจจะไม่รู้ข้อมูลนี้ใช่ไหมคะก็ดิฉันเองก็ไม่รู้นะคะองค์กรใดบ้างคะกาอุสนาที่เราสามารถไปร้องเรียนได้อะค่ะ
ค่ะ
เราสามารถที่จะแจ้งได้ที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานค่ะ หรือเขาเรียกว่าสพทค่ะ
ค่ะก็คือองค์กรสพทนะคะที่กาอุสนาได้กล่าวไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วที่ดิฉันได้ทราบข้อมูลมานิดนึงนะคะจะมีการประชุมเชิงปฏิบัติการด้วยใช่ไหมคะกาอุสนาค่ะแล้วประชุมการปฏิบัติการเนี่ยจะเริ่มขึ้นเมื่อไหร่แล้วจะเน้นการปฏิรูปในด้านใดบ้างคะ
ใช่ค่ะ จะจัดประชุมเชิงปฏิบัติการในวันที่ 6 ถึงวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ เพื่อพิจารณาทบทวนมาตรฐานและตัวชี้วัดของหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ค่ะ
เพื่อให้ผู้ที่เกี่ยวข้องได้วิพากษ์วิจารณ์ว่ามีมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดใดบ้างที่มีมากเกินความจำเป็นค่ะ
ค่ะก็อย่างที่ก้าวสนาได้กล่าวไว้นะคะก็ตอนนี้นะคะรัฐบาลไทยได้เร่งนโยบายเหล่านี้เพื่อเร่งแก้ไขปัญหาการศึกษาไทยที่เกิดขึ้นกับเยาวชนนะคะถ้าเรามองย้อนกลับไปในอดีตนะคะเราจะพบเจอปัญหาเหล่านี้น้อยมากอาจเป็นเพราะ แต่ก่อนยังไม่ได้ตั้งองค์กรอาเซียน10ประเทศเนี่ยเราไม่มีการตั้งโพลสำรวจว่าประเทศไทยใดประเทศอะไรบ้างที่มีระบบการศึกษาประมาณ1
ค่ะ
2 3หรือว่าประมาณไหนใช่ไหมคะ แต่พอมาจัดอันดับการศึกษาไทยอย่างนี้การศึกษาอย่างเงี้ยเราเห็นได้เลยว่าการศึกษาไทยตอนนี้เนี่ยควรเร่งแก้ไขปัญหาหรือปรับปรุงอย่างยิ่งนะคะแล้วกาฮุสนาหรือว่ากาฟีฟ่าเนี่ยอยากจะฝากอะไรข้อคิดดีๆกับท่านผู้ฟังทางบ้านบ้างคะที่
ใช่ค่ะ
เพื่อมาตระหนักและเริ่มริเริ่มแก้ไขปัญหาเยาวชนกับสังคมไทยค่ะ
ก็เด็กนักเรียนจะดีจะเก่งจะฉลาดก็ขึ้นอยู่กับคุณครูและครอบครัวค่ะ
ค่ะก็อย่างที่ก้าวสนาได้กล่าวไว้นะคะ เด็กจะเก่งฉลาดหรือว่าเรียนดีขนาดไหนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับคุณครูนะคะหากคุณครูเนี่ยเต็มใจหรือว่า หรือว่ามีความรู้ข้อมูลขนาดไหนเนี่ย สอนให้พวกเขาเนี่ยได้รับข้อมูลอย่างให้เต็มที่ที่สุดแน่นอนนะคะ พวกเขาเนี่ยก็จะนำความรู้ของคุณเนี่ยไปเป็นประโยชน์กับเขาภายในอนาคตได้ และแน่นอนนะคะ
ค่ะ
พ่อแม่ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้พวกเขาเนี่ยมีแรงบันดาลใจสร้างหลักพื้นฐานในหัวใจว่าพวกเขาเนี่ยจะต้องทำได้นั่นก็คือกำลังใจจากพ่อแม่นั่นเองใช่ไหมคะกาฮุสนา
ใช่ค่ะ
ค่ะก็แน่นอนนะคะ ถ้าเกิดเรามีพ่อแม่เนี่ยที่เห็นความสำคัญของการศึกษานะคะ เด็กๆเมื่อกลับบ้านไปแน่นอน พวกเขาเนี่ยจะไม่แบบว่ากลับไปแล้วที่บ้านอยู่เฉยๆเขาจะกลับไปบอกพ่อกับแม่เนี่ยวันเนี้ยคุณครูสั่งการบ้านมาหนูทำไม่ได้ข้อนี้นะข้อนี้นะพ่อกับแม่ช่วยสอนหนูได้ไหมมันเป็นการร่วมมือกับคนในครอบครัวนะคะนี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่จะช่วย เร่งแก้ไขปัญหากับเยาวชนไทยค่ะแล้วกะฟ้านะคะมีข้อคิดอะไรดีๆที่จะฝากกับท่านผู้ฟังทางบ้านบ้างคะ
คืออยากให้ผู้ปกครองใส่ใจการเรียน อยากให้ผู้ปกครองที่ใส่ใจการเรียนของเด็กด้วยค่ะ
อ๋อค่ะก็คือที่กะฟ้าได้ฝากไว้ตะกี้นะคะกะฟ้าเนี่ยก็อยากจะฝากให้กับท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านเนี่ยให้ช่วยเร่งแก้ไข เร่งแก้ไขปัญหาให้ผู้ใหญ่ที่อยู่ที่บ้านผู้ปกครองพ่อแม่เนี่ยใส่ใจการศึกษาของเด็กการเรียนของเด็กกลับบ้านไปเนี่ยก็คือจะต้องถามเขาตลอดเวลาใช่ไหมคะกะฟ้าว่า วันนี้คุณครูสั่งการบ้านอะไรบ้างเอ่ยให้แม่ช่วยสอนไหมหรือว่าลูกทำเองได้นี่จะเป็นการถามไถ่การเรียนตลอดเวลาจะเป็นการสร้างแรงกระตุ้นอย่างที่ดิฉันได้กล่าวไปเมื่อตะกี้นะคะค่ะก็เหลือเวลาเพียงไม่มากนะคะกับรายการท่องเที่ยวการศึกษานะคะก็วันนี้นะคะพวกเราสองคนก็ต้องขอ ขอบคุณแขกพิเศษทั้งสองท่านนะคะที่มาให้ความรู้ข้อมูลกับรายการท่องเที่ยวการศึกษานะคะอินชาอัลลอฮ์ค่ะถ้ามีโอกาสเนี่ยก็อยากจะเชิญท่านสองคนเนี่ยมาเป็นแขกรับเชิญพิเศษในรายการนี้ต่อนะคะ
ค่ะอินชาอัลลอฮ์ค่ะ
ค่ะก็วันนี้นะคะพวกเราทั้งสองคนนะคะถ้าเกิดมีอะไรพูดผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยณจุดๆนี้ด้วยนะคะและสิ่งดีๆก็มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นนะคะสิ่งที่ไม่ดีก็ มาสิ่งดีๆก็มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นและสิ่งที่ไม่ดีก็มาจากความผิดพลาดของเราทั้งสองคนนะคะก็ขอปิดด้วยดุอากิฟารัตและสุเราะตุลอัสค่ะ سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.